อื
โอ้โห มีจานหนึ่งใบแล้วมีอะไรอีกคะ
มอุปกรณ์ครบ
แล้วก็
กินได้อย่างเงี้ยได้แค่ยัง
อ่าได้ยังได้ยังขอชิมบ้างได้ไหมอ่ะ
ข้างในมันจะนุ่ม
อืม
หนึ่งสอง
ทักทายเพื่อนๆกันนะ
สวัสดีค่ะวันนี้
ๆสวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะไปย่างมาร์ชเมลโล่กัน
โลกกัน
ฮะมัสเมลโล่
ไปย่างที่ไหนพวกคุณอยู่ที่ไหนกันคะตอนนี้
ป่าไม่เคยกินเลยนะ
อยู่ที่ป่าค่ะ
ป่าอะไรเอ่ย
ป่าอะไรนะ
ปลาฟอเรส
ป่า
ป่าอเมซอน
ไม่ใช่ไม่เอา
เอามาร์ชเมลโล่มาสิคะคุณแม่
โอเควันนี้เราอยู่ในป่ากันนะคะ
จะมาย่างมาร์ชเมลโล่
อือหือ
แล้วเราจะต้องมีบรรยากาศ
หนูเตรียมจานมาด้วย
อือหือมีกระเป๋าด้วย
ไหนคะไหนคะใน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 กระเป๋ามีอะไรคะคุณมิลิน
มี backpack มาด้วย อือหืออุปกรณ์ครบ
โอ้โห มีจานหนึ่งใบแล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วก็ ก็มีมาร์ชเมลโล่ด้วยค่ะ
อ๋อมีมัชเมลโล่ด้วยอ่าโอเคค่ะ
อือหือ
ฝากตังค์ไว้ใส่ในนี้หน่อยนะ
อ่าไปเลย
อ่าฝากจานไว้
อ่ะน้ำใส่ด้วย
ไปดูซิ
ไปค่ะ
ในป่ามีอะไรมั่ง
ไปสำรวจพื้นที่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน ไปค่ะ
อ่ามิดาพาไปดูซิมิลินพา
เดี๋ยวเราไปดู
โอ้ยแล้วไม่เอากระเป๋าเราจะได้กินเหรอคะ
อ่าอ่าเดี๋ยวป่าถือไปให้อ่ะมา
ไปเลยว้า
เอาปิดให้เรียบร้อยค่ะ
วดูจ้า นี่เดินเจอป่ามาแค่แป๊บเดียว
โอ้โห
อะไรคะ
มีต้นองุ่นด้วยเหรอ
นี่คืออะไร
ก็ใช้ผลไม้รวมและหยิบมาก่อนเลย
เดี๋ยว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 อย่าพึ่งนี่คืออะไร
ใช่เหรอ
ในป่ามีอันนี้ด้วยเหรอนี่คือต้นอะไรคะ
อามิดาพาเพื่อนดูซิ
ต้มส้ม
ต้นส้มโอ้โห
ต้นผลไม้รวมสิ
ใช่เพราะว่ามันมีทั้งองุ่น
ต้นอะไรนะ
มีอะไรอีก
ฝรั่งแล้วก็ส้ม
อือหืออือหือ
โอ้โหมีต้นผลไม้รวมในป่าด้วย
เดี๋ยวหนูหยิบออกมาเลย
อือหือ
อ๋อนี่นี่นี่ตกลงจะมาย่างมัสเมลโล่หรือว่ามันจะมาเก็บผลไม้ป่ากัน
ใครมาปลูกไว้เนี่ย
มาเก็บผลไม้ป่าก่อนค่ะ
โอ้ต้นนี้ดีจังเลยอ่ะมีครบ
อือหือ
อุ้ย
เลย
มีส้มด้วยเหรอเนี่ย
ว้าวนี่หนูได้ฝรั่งมาแล้ว
มีอันนี้อะไรอ่ะ
ฝรั่ง
อือหือ
โอ้โห นี่มาย่างตรงนี้ไหม
อ่าไปตรงนั้นดีกว่าล่มๆมา
ย่างตรงนี้เลย
มามามา
อือหือ
โอ้โหอันนี้เป็นทุ่งหญ้าสวรรณา
แค่ขอทุ่งหญ้าสวรรณา
นี่นะ
แล้วก็ทาน
วันนี้แบบนี้
คุณแม่หนูเจอเก้าอี้ในป่าตัวหนึ่ง
ไหนคะอุ้ยมีเก้าอี้ในป่าด้วย
เราจะเราจะก่อไฟติดไหมเนี่ยเด็ก
เขา ไม่สติ
ไหนไหน
ๆโอ้โห
อยากกินมัชเมลโล่แล้วอ่ะ
ต้องจุดไฟก่อนนะถ้าจุดไฟไม่ติดก็ไม่ได้กินมาเมลโล่นะ
อ่ะขยับมา
อ่า
ว้าแต่
ขยับมา
เดี๋ยวป๋าไปเอาอุปกรณ์ก่อน
จานจะแตก
เอา เข้าบ้านได้ด้วยเหรอ
เอาเราเจอแล้วนี่เราเจออุปกรณ์ในป่าแล้ว
หนู นี่มา หนูเจออุปกรณ์ในป่าแล้วอีกอย่างหนึ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้
มันจะติดไหมดูซิอ่ะลอง
เส้น
มา
จุดซิ
สปาเกตตี้เหรอ
โอ้ยระวัง
เส้นเส้นสปาเกตตี้หรือเปล่า เอาละมาเด็กๆช่วยกันติดไหมเนี่ย คิด
โอ้
เอามาใครเอามา
ว่าคิดว่าจะติดไหม
ใครเอามาทิ้งไว้ในนี้เนี่ย
มันชื้นขนาดเนี้ย
ใครเอามาทิ้งไว้อ่ะ
ไม่รู้เลย เอาพัดพัด
เดี๋ยวเราขอเวลาในการจุดไฟสักสองชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันหลังจากที่จุดไฟติดแล้วนะคะ
เปิดมัน
กระดาษที่เราหามาได้นะคะ
โอ้ติดแล้ว
เดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวเราจะแยกมัชเมลโล่กันเลย
จ้ะ พร้อมพร้อม
เอาอะไรในกระเป๋าอะ
อ่าไปเลยเอามาเป็นโล่เสียบมาเป็นโล่เสียบไม้เลยคุณแม่
มัชเมลโล่
เสียบเลยค่ะ
นี่ไงแกะเล
โอ้ยใจเย็นค่ะคุณ
ย ไอ้น้องเขาชอบอ้างที่แบบนี้ก่อนได้ไหม
เสียบเผื่อป๋าด้วยนะ
ออด
โอเคหลังจากติดไฟให้ติด
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีๆแล้วก็เอามาร์ชเมลโล่เสียบไม้ไว้แล้วแล้วก็เอาละ
มามิลินมา
ปิ้งแล้วครับ
เอาหมดแล้วเนี่ยกินหมดแล้วคนนี้ยังไม่ได้ย่าง
ดูเละมา สองมือเลยมิลินเอมินดา
มาค่ะ
โอเคเออน่ะอีกไม้หนึ่งเลยมิเนี่ย
ห่างไปไหมคะ
ยังไม่เอาค่ะ
พร้อมกันไปเลย
ย่างห่างไปหรือเปล่าคะ
แต่เราต้องเอาไปให้พี่ว่าด้วยเหรอ
ใช่ค่ะโอ้
ใกล้ๆระวังนะมันร้อนนะ
พี่ว่าเขาอยากกิน
ระวังระวัง อ่า
นี่ไง
โอ้ไม่แล้วของน้องมิลินอ่ะ
อ้ายอันนี้ไหม้ละ กินได้อย่างเงี้ยได้แค่ยัง
อ่าได้ยังได้ยังขอชิมบ้างได้ไหมอ่ะ
ถือว่าได้ยังอย่างเงี้ยมิน
ของหนู
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ดา
ของหนูพออุ่นๆดีกว่า
เนี่ยหอมเลยเนี่ยดมสิ นี่
อืม มาชิมชิม
ก็หอมนะ
ไหนขอแม่ชิมหน่อยสิคะ
อ่ะชิมก่อนเลยคุณแม่
เอาแล้วเธอไม่กินน่ะ
อ่ะ กินก่อนเลยนะ
มาชิมเลย
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
มันจะนุ่มๆเหมือนกรอบๆอ่ะ
ใช่มันยืด
มันต้องยืดยืดเห็นไหมนั่นน่ะโอื้
อืมอ ม
ยเหมือนชีสเลย
อืม อร่อยอ่ะ
อ่ะมิลินชิม
อืม
ดูสิหมดแล้วอ่ะป่ะ
ยังไม่หมดก็มันยืดอ่ะ
อืมอร่อย ใช่กรอบนอกนุ่มในมันยืดยืด
อื มอร่อย
ไม่รู้จะเสร็จยังนี้ร้อนเลยแล้วเนี่ย
อืม อืมอืม
อื ม
ค่อยๆกินร้อนนะระวัง
อ่ะ
มันกรอบมากระวังมันยืด
ยืดไหม
อืม
ไหนลองสิคะเอาอีกยืดไหม ยืดยืดสิ โอ้
มันต้องให้กรอบๆให้มันไม่ไหม้หน่อยๆใช่
มันเหมือนสายใหม่มากกว่า
อืม
เป็นยังไงคะไหนคะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
อ่ะค่อยๆกิน
พี่เป็นอันจมูกดำไปหมดแล้วนั่นแหละ
อ้า อ้า
ไหนไหนยังไงคะ
อืม อื
เฮ้ย
อุ้ยยืดยืด
อ
อืม
อร่อยไหมคะ
กลับมา
นี่ไงไม่ไหม้เลยมิลินเนี่ยอ่ะ ไอ้ที่พี่มิดามั่งอ่ะ
นี่ ต้องเอาไม้ยาวๆนะ
นี่ต้องให้เหลืองๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
ฮึบ
อ่ะมิดาเอานี้นี่ของโรนี่เดี๋ยวป๋าทำให้เนี่ยกรอบๆอ่ะ
แม่พี่มีว่าไป
ให้ปากินไปเถิดนะ
ไม่เอาแล้วนี่อ่ะ
หนูทำได้
มาให้คุณแม่อ่ะ
หนูรู้ทริคแล้วนี่
เออ
ไปไกลเออแบบนี้แหละ
โอ้
เป็นไงมั่ง มันร้อน
อร่อยแล้วอ่ะ
เออค่อยๆดึง
อืม
ต้องกัดครึ่งนึงแล้วดึงมันจะได้แบบ
มันด้วยมันหลุดมาเลย
ยุ่ยๆ อืม
อร่อยอร่อย
ของหนูก็หลุดมาเลย
เหรอคะ
เหรอ โอเค
เนี่ยอันนี้ไม่ไหม้อันนี้ไม่อันนี้มันยังไม่ไหม้
อ่าค่อย
เอาไปอันนี้ไหม้แล้ว
อืม
ๆค่อยๆกัดครึ่งนึงแล้วค่อยดึงค่อยๆดึง
เราต้องเอาไป ป่า
เอา
ให้มัน
นี่
เอา
ยืดๆเออเป็นไง
เอาไปให้ย่ากับป้าน้อยด้วย
อืม
มั่ง
อร่อย
โอเค
นี่ แต่แม่ว่ามันหวานไปนิดนึง
นะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแบบนั้นเลยอ่ะลองกินก็ไม่กินกัดครึ่งนึงก่อน
มันร้อนนะ
มันด้านในมันนุ่มนะ
ร้อน
เปล่า
กัดครึ่งนึงแล้วก็ดึง ดึงค่อยๆดึง เอออืม
อื ม
มาดูนี่
นี่ค่ะพี่อีกคนหนึ่งพี่นีน่า
อืมให้เพิ่งทำ
เออ
ค่ะมันไหลมาขนาดนี้แล้วนะ
นี
อ่าหนูเอาไหนหนูเอาอันนี้นะ
่ ว้าวว้าว
มาใกล้ๆอ่ะน้องน้องน้องพี่มินดากินแล้วน้องมิลิกินแล้วเร็ว
โอ้ย ไหลแล้วไหลแล้ว
มันจะไหล
ๆอ่ะกินแล้วก็ค่อยกินทีละอันกินทีละอัน
เอากินเลยกินเลย กินไปเลยค่ะโอ้ยไหนยืดยืดให้ดูหน่อย
อืม อืม
เขาหลังซื้อมาร์ชเมลโล่ทำ
เอามาสามคนพร้อมๆกันเลยลูก
แม่ค่ะเขาหลังซื้อมาร์ชเมลโล่ธรรมดาได้ไหมอ่ะ
อืม
อืมมันในเนี่ย
อือหือ
มันหวานใช่ไหม
หวานไป
โอเค
ใช่อันนี้มันหวานไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะเอามัชเมลโล่แบบ ที่รสไม่หวานนะ
ขาวปุ๊
นี่เดี๋ยวเราไปกินให้ดูนี่
ดึกแก้มหนูอ่ะ
อื
อื
ออร่อยข้างในมันนุ่มๆ
มอร่อยใช่ไหม
ดึกแก้ม
พอแล้วเนี่ย
โอ้โ
หนู
ไม่เอาให้เหรอ
ห
อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ไปกินกัน
อ่ะเริ่มเกี่ยงกันละเริ่มเกี่ยงกันละ
อือหือข้างในมันจะนุ่มๆอืม
อร่อยไหม ขอแม่ชิมหน่อย
ข้างในมันจะนุ่ม
ยืด อืม
ๆอืม
อืม ยืดมาก
อืมนี่นี่อืม
เยี่ยม
เป็นชีสเลยค่ะ
อือหือ
แต่หวานไปนิดนึงไม่นิดแต่เยอะอยู่
อืม อือหือ
อืมไม่เอาแล้ว
อือหืออ่ะไป
บ๊ายบายไปก่อน
อืม
ไปกินน้ำก่อนนะจ๊ะ
มืด